เฮ็ดเกษตรผสมผสานอีหลีครับ จะมีผักกะแยง แล้วก็จะมีผัก บุ้ง กุกพร้าว เลี้ยงงัว เลี้ยงปลา เลี้ยงกบ เลี้ยงไก่ครับ อยู่นี่ครบเลย เข้ามานี่ก็คือ ครบเลยครับพี่น้อง จบที่เดียวเลยครับผม นี่ครับพี่น้องครับ พ่อเพิ่นก็จะ เลี้ยงกบครับพี่น้อง เป็นอาหารเนี่ยก็คือจะเป็นแหนแดงนะครับเด้อ เลี้ยงกบ ก็จะมีนี่ครับกบ ตัวนี้พ่อเพิ่นจะเอาไว้ขายเลยครับเด้อสิมีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ เบิ่งครับพุ่นโตกบ ใหญ่แฮง ข้างๆนี่ก็จะ ปลูกผักบุ้งนะครับเด้อนี่ปลูกผักบุ้ง ผักบุ้งแก้วครับผมพ่อเพิ่นก็จะ ได้หลายครับพี่น้องครับนี่ก็มื้อหนึงก็จะตกอยู่ประมาณห้าหกร้อยเลยครับเด้อ เพราะว่าสิปลูกหลายอย่างก็จะมีผักกระแยงแหน่ เลี้ยงปลา นี่ครับเฮ็ดเกษตรหมุนเวียนเลี้ยงกบ เนาะครับเนาะอยู่ตรงนี้ครับ พ่อเพิ่นก็จะมาปลูกผักบุ้ง แหน่นี่ครับนี่เป็นผักบุ้งแก้วนะครับเด้อ นี่ครับมาเบิ่งกบ ตัวนี้ก็จะเป็นกบตัวแม่เด้อครับเด้อ พ่อเพิ่นก็จะแยกแม่ตัวแม่ตัวผู้ออกครับนี่ก็จะเป็นกบตัวเมีย จงไว้อยู่ประมาณร้อยกว่าตัวครับผม ร้อยกว่าตัว สิมีกบผู้กับกบแม่แยกไว้แล้วครับไว้ถ้า ผสมพันธุ์กันปีหน้าครับ นี่ฝั่งทางนี้ก็จะมีเป็นกบผู้ แหนแดงเต็มครับพี่น้องอาหารนี่ก็จะเป็นอาหาร ปลาดุกแหน่แต่ว่าช่วงนี้บ่ได้ให้อาหารแล้วครับผมให้แหนแทน สิมีอาหารแหนแดงลดต้นทุนนะครับเนาะ นี่ครับเพิ่นก็จะพากันมา เล่นแซวๆครับผม อู้น เดี๋ยวจังจะพาพี่น้องย่างไปเบิ่งผักบุ้งนำแหน่ ตรงนี้ก็คือ พ่อเพิ่นก็จะเก็บผักบุ้งอยู่พู้นครับพี่น้อง นี่กับพิกัดนี่ก็อยู่บ้านบกขี้ยางเลยครับเด้อ ตำบลหนองหัวช้างอำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษครับผม บ่าวน้องกับพาพี่น้องมาเล่นน้ำพอ ท่องเรียนเนาะครับเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็น บ่อปลาครับผมสิมีตั้งแต่แหน นี่ก็คล้ายๆกับแหนแดงครับผมพอเพิ่นเอิ้นว่าเป็นแหนหน่อยนะครับเนาะ นี่ครับ ทั้งเบิดนี่พอมันจะเฮ็ดเป็นบ่อปลาขังไว้สองบ่อข้างกลางนี่ก็จะเป็นปลูกผักบุ้งแล้วครับผม เพราะว่าผักบุ้งนี่เป็นราคาดีแฮงนะครับเนาะ นี่ครับมาทางนี้ก็จะเป็นผักบุ้งคือเก่าครับผมเป็นผักบุ้งแก้วได้ครับเด้อนี่ พอเพิ่นก็จะเก็บไล่จากนี่แหละครับผมลงไปฮอด ข้างล่างเนาะครับเนาะ อีพอเพิ่นก็จะเก็บคู่มือครับผมนี่เป็นหนันยอดนี่ก็มาเด็ดเอาคู่มือ งามแฮงนะครับพี่น้องข้างๆนี่ก็จะปลูกกกบักพร้าวใส่ ปลูกกกบักพร้าวทั้งเบิดพื้นที่นี่อยู่ห้าไร่ แต่ว่าเฮ็ดเกษตรผสมผสานอีหลีครับจะมีผักกะแยงแหน่ ผักกะแยงแล้วก็จะมีผัก บุ้ง กกพร้าว เลี้ยงงัวเลี้ยงปลาเลี้ยงกบเลี้ยงไก่ครับอยู่นี่ครบเลย เข้ามานี่ก็คือ ครบเลยครับพี่น้อง จบที่เดียวเลยครับผม